หายใจหายใจพี่เอาแว่นออกก่อน
โอ้ย
เออ
เหนื่อย
ไปไปไปปล่อนไปปล่อนไป ปวดหลังมานานยัง
อืมนานแหละ
นานแล้ว
แต่ปวดอีกข้าง
หายใจหายใจหายใจยาวๆหายใจ เออหายเป่าปากอะออกปาก หายเป่าปากเลย เพราะดูทรงแล้วเนี่ยพี่น่าจะปวดหลังและสะโพกมากเลย หายใจนะหายใจเออปล่อยมาปล่อยมาเออ ใช่ปล่อยแรงไปปล่อยหายใจ เออไม่เจ็บไม่เจ็บเลยเนี่ยไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยซึ้งอะ แค่ซึ้ง
คืออธิบายเพิ่มเติมถ้าเกิด อาการคนที่มีร่างใหญ่อย่างเงี้ยครับโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะมีอาการเจ็บสะโพกเจ็บหลังอยู่แล้วเพราะว่าตัวหลังเขาอ่ะต้องแอนตลอดเวลาจากการยืนที่รับน้ำหนักจากการนั่งที่รับน้ำหนักจากส่วนบนกระทบมาส่วนล่างนะครับ